สวัสดีจ้า
ดีครับ พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องระบบเสียง PA ทีมงาน กิตติพงษ์ Music Channel พาพี่พะหลองมาแซ่บๆกันอีกคือเก่าคือเดิมมีอย่างน้องแม่บ้านมื้อนี้เมนูนำเสนอ
จ้ะ ขาดยังไงเด้อค่ะผัดซี้อิ้วใส่ไข่ใส่ลูกชิ้นค่ะ สังขยาฟักทองค่ะ ปลาร้าผัดค่ะข้าวเหนียวค่ะ
มาแกมผักเนาะพี่น้องนะ
มาจ้ะ
ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณพี่น้องมองไปเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะที่แวะที่มาเยี่ยมยามถามข่าวช่องระบบเสียง PA ก็ขอขอบคุณพี่น้อง
อืม
ไว้ณโอกาสนี้ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปจากช่องระบบเสียง PA ก็สิพาพี่พาน้องกินอีกคือเก่าพี่น้องบ่มี งานเสร็จระบบเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ มาเว้าหลายอย่าหัง กินผัดซี้อิ้วนำกันเด้อพี่น้อง แม่บ้านจัดให้ผัดซี้อิ้วลูกชิ้น อืม แซ่บเลยพี่น้องอืม อืม อืมเติมเลยพี่น้อง อืม
สอนนะพี่น้อง
อืม หลายพี่น้อง คนทุกข์คนยากเนาะก็สิได้กินเนาะพี่น้อง อืม
ผัดใส่ไข่พี่น้อง
อืม อืม
เปลี่ยนผักแตง
อืม อืม ผักบักแตง
ผักแตงกับฟันแบบชนิดพิเศษพี่น้อง เอาแล้วจะเม็ด
อืม อืม เด็ดเนาะ เมนูเด็ด อืม
ออกเขามานำบ่เทื่อเพิ่นอยากเขา
อืม
ก็สิบ่คือหรอกพี่น้อง
อืม ลูกชิ้นนึบดีขนาดนี้ อืม นึกหลายกับบ่แม่น คือบ่มีแขวยำบ่ขาด อืม เอ้า โดดเนาะ อืม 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 แบบว่า อยากกินหยังก็จัดเอื้อมพี่น้อง อืม อืมแซ่บเลยเนาะ ไปกิน
ใส่ลูกชิ้นปลา
มัน
อืมเรื่องจ้ะ
ลูกชิ้นอื่นก็บ่คักอืม หอมดีเนาะ
อืม ใส่แป้งอย่างนี้
อืม
อืม
เด็ด แบบบาดจัดให้ฮะ อืม เบิดบ่บุสองเท่า
ขาดยังไงเนาะ
กินเบิดเพียงเกิดเนาะ
มักปานใดก็บ่เบิดดอกพี่น้องถาดใหญ่
อืม หวานแห้ง อืม อืม
มันจะห้องพัดหอหนึ่งได้ซ้ำหนึ่งเนาะไปแล้ว
อืม อืม
แซ่บหลายพี่น้อง
อืม
อืม เส้นเหนียวๆนุ่มๆพี่น้อง
อืม
อืม
สุดยอดเลย
อืม
แซ่บฮะ
ขึ้นดังพี่น้องก็สิจำ
อืม
อ่า
ว่าฮะ
อืม พริกป่นกัวเองพี่น้องมันได้เป็นเสียง มันหอมเผ็ด
อืม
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 อืม อืมว่าฮะ
ลงอ่ะ
พริกผงกินดังเนาะ อืม อืม ไม่หวานป่ะ พริกป่นกินดัง มุกเยอะจัง อ่ะ เปิดใจแน่ไหมเหรอพี่น้องอ่ะ มาหลาน
โอ้เหนียวกับฟักทอง
สังขยาฟักทอง
อืม
ครับ
สุดยอดเลยลูก
อ้าวบุกเกลือ
อืม
อืม
อืมมึงเหนือฟักทองนะ
อืม อืม
อืม
ติดใจลูกกินเนาะ อืม
อืม
เด็ด
มาพี่น้องเลย
อืม อืม
เหนียวแซ่บมัน
อืม เอ้าอะไรฟักทองเหรอ
อืม มากินไปเส้นนะ เดี๋ยวสิแค้นนะ แซ่บปะ
อืม อืม
คันในเบรกเขาเป็นจอม
แซ่บไหม
อืม
ลองเฮ็ดกินเบิ่งแล้วพี่น้อง
ผัดใส่ลูกชิ้นปลา
คือบ่เด็ด บ่หมดน้อง
เมื่อกี้เก่งเอาพี่น้อง
แซ่บบ่หมด
อ่ะพ่อใหญ่ดึงอะไรเข้ามาเอานี้ออกไป
อืม พอแบบ
ทานนี่กินได้ห้าคนผมพี่น้อง
ของหวานห้อง อืม น้ำกล้องคือ อืม จังคักเนาะ เออ จัดให้น้องเอ้ย มันก็จะปักกองเนื้อเนียนๆ อืม อืม หอมกำลังจุ่มจุ่ม
มักเนื้อฟักทองเหนียวดีพี่น้อง อืม หน่วยน้อยๆจังซี่ก็เจ้าบ่เก็บ ตกไอ้นั่นเขาเจ้าตกเก็บ
เอาเลย มาพี่น้องกินบม อืม อืม
จิ้มนี่อ่ะมันจิ้มนี่อ่ะ
อืม บ่
อืม
ยังไง บ่เกลือน
อืม
อืม
มันมีความรู้สึกว่ามันต่างกัน
อืม
อืม
มันหายไปไหนละข้างนึงผู้ใดเห็นให้พี่น้องเลยในบ้านหอยบอกให้จิ้มตัดให้พี่น้องแบบเหมือนกัน
ต่างบ่
ผู้หลานเนาะ
อืม
อืม สุดยอดเลยพี่น้อง เนี่ยแบบ น้อง เอามาครบ อืม อืม
เฮากินหัวจุกมันพี่น้อง หมองแสบไม่ขึ้นไม่มีเฮา
ว่า มองเลยมองบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยมา
อืมอืม หมองบ่มีไข่นะ
ผู้ใดอร่อย อืม
เขาก็เอามาบ่กินพี่น้องเส้นก็บ่เบิด
ดูของน้อง
ใส่ลูกชิ้นห่อนึงโลด
โอ้โห
โอ้ยแซ่บทุกชั่วมื้อ
บ่ ก็แซ่บครับพี่น้อง
อืม อืม
เอ้ยเด็ด กินได้กินมือนะพี่น้องเอ้ย บ่เหมือนหรอก เริ่มบักหลายนี่ ครับผมก็ อิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ก็จัดว่าเด็ดพี่น้องแต่ก็กินบ่หมดหรอกมันหลายแห้ง อันนั้นนิดอันนี้น้อยก็อิ่มแล้วพี่น้อง ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องระบบเสียง PA ก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปจากช่องระบบเสียง PA ครับผม ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับพี่น้อง กับ อี พี นี้ก็แซ่บๆเหมือนกันครับผมปิดคลิปไปทำนี้เนาะพี่น้องเนาะพบกันอีกที่หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ